Underwater World ของเพนกวิน
อันนี้อ่ะปาอันนี้ยี่สิบพาเลยนี่อันนี้สิ
ยังคงอยู่กันที่สวนสนุกสัญชาติจีน ชามหลง โอเชียนคิงดอมแห่งนี้นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆได้ติดตามเหมือนเดิม ตามกันมาเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็กั้นเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสู่ขบวนพาเหรดในช่วงเย็นค่ะ ร้อน เป็นไงครับ เป็นไงครับ ขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอกว่าน้ำนี้นะคะ ลึกเจ็ดเมตร ว่าโลมาสามารถเข้าใจสิ่งที่นกแก้วบอกได้
I Q since five years old child.
成群结队的，奇妙的故事发生了。好啊，那么初次见面啊。
ตรงนี้เป็นเกาะปลาโลมา โลมาอยู่ตรงโน้น เขาบอกว่าเจ้าโลมาที่สามารถฉลาดที่สุดที่เคยพบเจอเนี่ยนะคะ มี ไอ คิว สูงเทียบเท่ากับเด็กแปดขวบได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เราเห็นตัวใหญ่ที่สุดที่ออกมาโชว์ตอนสุดท้ายเนี้ย นางไม่ใช่โลมานะคะ แต่ว่านางคือวาฬเพชฌฆาตค่ะ ซึ่งโดยธรรมชาติของวาฬเพชฌฆาตนะคะ นางเป็นสัตว์ที่โจมตีมนุษย์ค่ะ แต่ว่าสำหรับเจ้าวาฬนี้ที่เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เพราะว่าผ่านการฝึกมาแล้วค่ะ
This is one สามสิบห้าเลยบี
เออ
อันนี้ยี่สิบห้าเลยบีอันนี้สิบห้าสิบ
เออ ไหนดูซิ อง
พี่กอง
ไหนบอกว่าจะเล่นไง
ไม่ไม่ไม่ we don't have time. We live here.
เออ
We go to see that one.
เออ
We live here.
เออ
I think it's dangerous.
อ๋อเหรอ
各位宾客，感谢观赏和体验。
ที่เราแบบเล่นล่องแก่งไปนะคะ เราก็จะได้ดูหมีไปด้วย เก๋เนาะ คือสวนรวมน้องหมีนะคะ ซึ่ง แพนด้าดูน่ารักมาก แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วแพนด้านางก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะ
Don't see panda look nala nala. Yeah, because you don't see panda only eat bamboo.
อืม
If you panda also eat some meat.
เอ อ
If you let panda stay outside, panda same same uh brown beer. When kill some small animal.
การสร้างหิมะให้น้องหมี
你看，你看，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 来了，来了。
มาแล้วมาแล้ว โอ้แล้วอ่ะใช่ไหม เวลาที่เราเข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็จะเปิดแอร์เย็นฉ่ำรู้สึกหนาวเหมือนอยู่ขั้วโลกจริงๆนะ เพราะว่าเขาก็ต้องรักษาอุณหภูมิให้เจ้าสัตว์พวกนี้นะคะ ด้วยนะคะ หมาป่าจากอาร์กติก นี่น้องอยู่ตรงนั้น
I don't see kangaroo.
เออเนาะ Arctic fox เขามีขนที่หนามาก จริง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  เหมือนนัวหมีปะ
坐好，这样，糯米，坐好，趴下，啪，糯米，糯米，坐好，坐，我。
โอ้ยมีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
Oh, three.
น่ารักมาก อันนี้ก็แบบทำหมดเลย น่ารักมาก น้องใส่ชุดนี้น่ารักมากนะคะ
Ask me, do something what I don't want to do. I, you remember this video.
มาที่คนนี้นะคะ
I may buy.
I want to break up. Oh, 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 shit. Shit, oh, shit, I don't want to get me off, get me off. Stop, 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 stop.
นิดเดียวนี่ที่รักกับผลโยกใครเพลสิ
May I You remember that video? I may buy.
Twenty minutes later.
เรากำลังเป่าร่างกายนะคะ สามนาทีนะคะยี่สิบหยวน ก็แบบเออดูแบบเฉยๆเนี่ยคือช่วงที่หายไปเนี้ย คือข้างหลังคดเคี้ยวมาก คือตลกมากทุกคนอีก้อนแบบก้อนหลังภูเขาอันเนี้ยคือเป็นทางแบบคดเคี้ยวคดเคี้ยวอีเรือก็แบบปุ๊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 บอยู่ข้างในนั้นโดยที่เราไม่เห็นเราเห็นแค่ว่าเอออันเล่นอันเนี้ยมันเปียกใช่ไหม King's Burger นะคะน่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งกับเบอร์เกอร์หนึ่งอัน เป็นไงบ้าง ที่เราไปเล่นมาใช่ไหมคือเราคิดว่ามันมีแค่ข้างนอกที่เห็นตรงนี้หรือว่าแค่แบบปุ้มลงนะคือไม่ใช่ข้างในคือแบบเวอร์วังมากแบบว่าบุ้มบุ้มบุ้มก่อนบนบกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยบุ้มลงน้ำสุดท้ายก็คือเปียก คนนี้บอกว่าถ้าเกิดรู้ว่าข้างในมันมีอะไรแบบนั้นก็คือจะไม่ไปด้วยแล้วจริงๆแล้วเนอะ พี่เป็นไงบ้างคะ
我没นแล้วอย่างจานแล้ว มันไม่ไป
จะรู้สึกว่าไปที่จีนเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นหลอดกระดาษหมดแล้วนะคะ อย่างที่นี่ก็คือทุกที่ทุกร้านที่เราไปกินก็เป็นหลอดกระดาษหมดเลย แต่สิ่งที่จำชอบมากๆสำหรับสวนสนุกนี้นะคะก็คือข้างหลังเป็นวิวภูเขาทุกคนดูดิ เห็นไหมเป็นภูเขาหมดเลยสวยมาก เพนกวินที่ exclusive นี่เป็นอุโมงค์เพนกวินนะคะ หนาวมากในนี้เฮ้ยอันนี้เพนกวินใหญ่ เฮ้ยที่รักเพนกวินไปน่ารักมาก เป็นเฉียวเผิงโย ตอนนี้เรารู้สึกเหมือนแบบเดินอยู่ในขั้วโลกจริงๆ คือหนาวมาก เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่คือแบบสายพันธุ์เพนกวิน สิบแปดพัน ในโลกนะคะฉันสงสัยว่าเออมันมีอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย สายพันธุ์ที่หก Yellow Eye Penguin
สายพันธุ์ที่เจ็ด Royal Penguin สายพันธุ์ที่แปด Macaroni Penguin แปดกับเก้าคล้ายกันมาก
เป็น Underwater World ของเพนกวินนะคะ โอ้โห โอ้โห เราจะเห็นเพนกวินว่ายน้ำเยอะมาก ใกล้มากเลยนะ ที่รัก ใช่ปะ Their food อ้วนมาแล้ว คือนางก็เหมือนปลาเลยนะ
The monster killer.
อ๋อ อ๋อ the highest predator อ๋อ นี่คือตัวแมวน้ำ แมวน้ำก็คือ ไม่ใช่แมวน้ำสิสิงโตทะเลปะ กินเพนกวินนะคะ มีการแสดงโชว์ให้ดู เขาอธิบายไว้ Penguin World พอจบจากการดูเพนกวินนะคะ นางก็จะแบบ เป็นเพนกวิน souvenir ต่างๆ นานา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมๆกับน้องเหล่าเพนกวินน่ารักน่ารักพวกนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า